หนึ่ง
ไอทีก่อน
หนึ่ง
เสร็จ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่เกม Minecraft กับคนที่เราไม่รู้จักใครไม่รู้แถวนี้แหละ
ไม้ ไม้ค่ะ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 
ขาหน้าแกดิ
อย่าพึ่งเป็นใครวะเนี่ย
เป็นคนธรรมดาที่เดินได้
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้พูดด้วย
ก็ไม่ได้พูดด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่ได้พูดด้วยลอยๆ
เออ เออก็ลอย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 
ถ้าเราพูดคำว่าตัวเฮียเนี่ยลอยแน่นอน
ลอยลอยไปไหน
ลอยไปโดนหัวเลยอ่ะ
เออชิบหายละ น่ะน่ะโปไม่เลิกจะโปไม่เลิก
โอ้สีเหลืองไปเร็ว
No
อย่าเพิ่งหานี่ก็โปไม่เลิก
นั่นโปเหรอ
โอ้ไอคนที่เดินอยู่ตรงทางอ่ะที่มันจะไปต่อทางไปสีเขียวอ่ะ
เขาไม่เกี่ยวนะ ทำไมเลยยิงมันไม่โดนนะ
ฮะ
เน
ไม่รู้
เหลือง
ดูดูดูเมื่อกี้เดินแล้วอ่ะ
อ๋อมันวาร์ป
อ้าว
โอ้จังหวะนี้สีกูก็ไปแล้วขอบคุณ
สัตว์ เรา อ้าวแล้วแล้วเพื่อนแกตายแล้วแล้วมันไม่เกิด
ไม่รู้มันมันตายแล้วเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนแกตายเมื่อกี้เราเพิ่งยิงมัน
แล้วมันมาตอนไหนกูงงแป๊บ
เราเราเพิ่งยิงมันตกไปตายเมื่อเมื่อเมื่อกี้
อ๋ออีเด็กเปรตแถวนี้แป๊บหนึ่ง
คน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 หนึ่ง
เด็กเปรตวะ เด็กเปรตโปเหรอโปเหรอเล่นสูตรพี่ซีได้วะไม่กลัว
แม็ง ไม่เป็นไร เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นจะโปไม่โปกลัวได้หมดอะ นั่นแหละ
ลอยลอยกินขนมปังชิวชิว
อร่อยไหมเนี่ย
ชิวชิวๆมากกว่า
ทำไมชอบกินขนมปังกันเลย
หนักหัวเหรอ
อร่อยอ่ะ มันเพิ่มไม่เยอะนะเอ้ยแต่มันได้เยอะ
เธอมาเยอะก็ช่างมันดิ
มันเพิ่มมันเพิ่มไม่เยอะเท่าเนื้อ
เออเพื่อนกูก็โง่เหมือนกันนะเดินตกไปตายคืออะไร
อ่ะ อ่ะมาขึ้นชื่อกูฆ่าด้วย
สงสัยแกไปตีมันครั้งหนึ่ง
กูทำอะไรผิด
ทำทุกอย่าง
ฆาตกร
ฆาตกร
อ้าว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืมได้เล่นแฟลชแบงค์ที่กูอยากเล่น
อย่าเพิ่ง น่าจะรู้นะว่ากูจะทำอะไรตอนนี้
ทำอะไรก็ได้ที่มันอยากทำจบ
นั่นแหละ ว่าแต่จะตอบทำไม
เสียงกูหล่อด้วย
ว่าแต่จะตอบทำไม
ไอไอสีเหลืองแม่งโคตรแม่งไม่มีเตียงแล้วแม่งก็ นะ แบบกล้าดีมากแบบมาฐานตูเออเจริญ
มันต้อง
แล้วช่วงนี้ดูคลิปพี่ซีบ่อยมากเกี่ยวกับการ
มันหรือ
พี วี พี เริ่ม พี วี พี เก่งขึ้นนิดหนึ่ง ชอบเล่นสูตรพี่ซีวนไปวน
แล้วแต่
เรา
มามันมึนหัว วนไปวนมา
นั่นแหละเราใช้สูตรนั่นแหละแล้วก็เอาสูตรของเลมาผสมกัน
เราไม่ผสมอ่ะ
นั่นไง
อร่อยเลย
คือคือคือเราเรามีสูตรหลักเราอยู่แล้วนะ มาปล้นเหล็กแป๊บมา
เราก็มีอยู่แล้ว
อย่าเพิ่งกูมาปล้นเหล็กสีแดงพอดีใครวะ ใครวะใครวะ
ไม่ใช่กูอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งหาตัวให้เจอ
ไม่จำเป็นต้องหาก็ได้มั้งเอ็กซเรย์หาแม่งเลยวิ
ระวัง ระวัง เราบินอาซิปติยาทุกคนกล่าวนำเลเลเลมองตรงชิงช้าสวรรค์ แล้วมองขึ้นมา
ไม่อยากจะมองพอรู้เลยว่าแม่งต้องอยู่ข้างบน
เลเลดูเลดู เขาต้องเสียสละชาติเสียสละพระมหากษัตริย์ เพื่อ กูนี่ I believe can fly เลย
ถ้ามันขึ้นแล้วถ้าจู่ๆมันขึ้นว่าเราฆ่าทำไงวะเนี่ย
ไม่ขึ้น กูอยากกระโดดตกตาย
ไม่ขึ้นเลย แต่แต่เรายิงกันไปนัดหนึ่งไม่เป็นไรมั้ง
ไม่ได้ยิงอะไร
โดนไปนัดป่ะ
ไม่โดนอ่ะ
โดน
ใครยิงไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเออโดนมาครั้งหนึ่งด้วย
โดน โดนไปนัดหนึ่งเราโดนไปครั้งหนึ่ง
ฟ้าแสงเท้าสีแดงคืออะไร
ไหน
ฮะเราเจอสองทางสีแดง
อย่าเพิ่งแล้วทำไม
กางเกงในสีแดงแรงฤทธิ์
แล้วเราจะเล่นวิดีโออะไรเล่นห้องเดิมไหม
แม่งไม่มีให้เล่นเฮ้ยแคนดี้กำลังจะเริ่มเล่นอู้เล่นเลย
อ้าวอ้าว มีแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก
ไม่เอา
็
โดยรู้สึกเราเป็นฝาแฝดกับเตยนะ ดูหน้าตาดิ จะเห็นไม่เหมือน
อืม
ทำไมไปล็อบบี้ ล็อบบี้สองกันหมดเลยวะ
เดี๋ยวลองกด F เอฟ ห้า ดูดิ
โดนทิ้งแบบไหนวะกูลองไปดูล็อบบี้สองนี่กูอยากเห็น ยืนข้างกันเลยนะจะเทียบอยากรู้ ไม่ใช่ไปถึงนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะ
เขาได้แล้ว
อะไรนะ
สีอะไร
เอ้า อย่าเพิ่ง map ไร map ไร
สีแดงสีแดงสีแดง
อย่าเพิ่ง map ไร
Photoshop
แคนดี้
แคนด้วย
แคนดี้ไปดูอะไรวะ